เสื้อเหมือนน้ำปลาเลยเสื้ออะไรอ่ะ แสดงว่าแม่ลินซื้อแจกสองคน
ไม่ใช่ แม่ลินบอกว่าเป็นเสื้อที่เขาใส่
กำลังจะกลับกรุงเทพ อ้าว
ยังไงลูก ตรงไหนสว่าง
อ๋อเขาไม่ถ่ายรูปหาตรงไหนสว่างอ่ะ
ถ่ายรูป
บออยากทำคอนเทนต์อะไรวันนี้ ทำคอนเทนต์อะไร
กลับไปไหน เอาแล้วเอาแล้ว ลูกแต่ก็ถอดเลยนะ ฝั่งนี้ฝั่งชิด
ปังเอาอีก
ไม่
เอาปัง เอากระเป๋าไปแล้วไปซ่อนหน่อย จะได้คอนเทนต์เหรอ ไม่เอา ไม่เอาไปขโมยกระเป๋าซ่อนหน่อยดิ กระเป๋าพอ
ถ่ายคุณแม่ศิลปินดีกว่า นี่ศิลปินไม่ถ่ายแล้วถ่ายคุณแม่ เอ้า
อะไรล่ะ
พอ
เป็นเด็กที่แก
ทำทำท่าละหมาดอยู่ได้
อยู่บ้านไม่พอใจไง
เออ พักดิ้นพักงอ
หลับไหมหลับแล้วแป๊บเดียวกลับ เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปสมุทรสาครต่อ ไปด้วยกันไหม
พออยากฟังเสียงเพลง
อยากฟังเสียงพี่โจ้ร้อง
อันนั้นล่ะ
เออเมื่อคืนยอมร้องเพลง
เดี๋ยวไปร้องที่ฉะเชิงเทราครับ
อ๋อเลยฮะโอเค เอ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้รายการของ
จากคุณภาวะ
ที่ภาวะใช่
สวัสดีครับ
มีแก้ม
สวัสดีครับ
มีน้องแก้ม
กันใส่เสื้ออะไรอ่ะเหรอน้ำปลาสีเดียวกันเลย ไปกันมา
จากบาทนะจากบาทไม่ต้อง ทุกยอมว่า นั่นเขาคนแรก
เครื่องมาแล้ว
เขาคนแรกต้องแม่เรียก แม่วงเดือน แม่วงเดือน แม่วงเดือนเอาเล่นตามคิว
อย่างนี้มั่งอย่างนี้มั่ง หัวใจใช่ไหม
กลางนี้คุณเกดกลางนี้
ทำไปทำมาแบบมังคุด
อะไร มีมังคุด
อ่ะกล้องนี้ด้วย
เอาเลยพี่ เข้าเลย เรียงตาม เรียงตามอาวุโส
ตูบอก
ถามบอกเข้าห้องน้ำ นึกไม่ออกว่าตัวเองเป็นแบบนี้
ก้นก้น
ใครล่ะใคร
แม่อ้อยเข้าเลย
ไปเลย ไปเลย
ตุ๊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 
แล้วอันรู้ตอนเท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเอาน้ำน้ำน้ำมะพร้าวล้างหน้า
แรงอ่ะ
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวไม่ใช่น้ำมะพร้าว
แม่ลิน
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเข้า
นี่ด้วย
อุ้ยมีเงินด้วยอ่ะ แล้วหนูไม่มีตังค์หนูทำไงหนูถ่ายคนสุดท้ายอ่ะ
ยืนยืนถ่ายอย่างเดียว
แปะโป้ง โอเค
ไม่มีให้โอนอ่ะสิ
อ่ะ สองพันแล้ว
พี่ตุ้มไปเดี๋ยวจะได้ถ่ายตังค์อ่ะโอเค
สองพัน
เข้าไปเลย
เนี่ยเพราะว่ารู้คลิปอ่ะไม่เรียนถ่ายไปเลยรู้เลยว่าเป็นอะไรถ่ายเสร็จยิ้มก่อนเดินไปถึงร้าน
พี่ตุ้ม โอเค
คนนี้เขาสวยตลอดทาง อยากสาวไปทองเข้าก่อนเลยค่ะ
ครับครับ ขอถ่ายฝากยาย
ถ่ายฝากยาย
เอากล้องมานี่ก็ได้นะ
ขอขอถือให้หน่อย
อ่าโอเค
น้าปลาน้าปลาก่อน
อ่าน้ำปลา เดี๋ยวแม่มายืนข้างๆปลา
ถือให้หน่อย
ได้หรอว่าหล่อ ไปดูตะกล้อง
กล้องนี้นะคะ โอเค
พี่วิเข้าก่อนไหม
วิเข้าก่อน
กล้องกล้องอยู่นี่
หนูไม่ลินถือกล้อง
แล้วพอจะถ่ายได้
ถ่ายให้กับวิวิได้ได้
พอถ่ายกันมองพอค่ะ นี่มองกล้องลูก นี่มองกล้องพอ พอก่อนพอก่อน
แล้วก็รอก่อน
ร้อย
โอเค
อุ้ยไฟเดียวกันด้วย
อันนี้นางเอกญี่ปุ่น
อ่ะกล้องนี้
เอกญี่ปุ่น น้องมาปางจะไปแล้วนะคะ
อ้าวปางไปปางกดมันมี action ตรงไหน
ปางกันแล้วกันสูงกว่ากัน
โอเคเลยค่ะ
มาปางสูงกว่าอะไรอ้าว
ไม่ค่ะ
ปางมองมา
ปางเป็นปางเป็น
เอาเป็ดหน่อย
น่ารักอ่ะหนึ่งสองสาม
เย้พี่น้องพี่น้องผูกพัน
อยู่กับมะปรางอั้นหมองเลยอ่ะ อั้นหมองเลยอ่ะเสื้อ สดมาก
หนูเตี้ยกว่าอันสามเซนเตี้ยกว่าตรงไหน
ปางไม่แม่ไม่มี active เลยแม่
ไม่เป็นไร
โทรศัพท์ปางไม่มี active เลย
นี่ไงถ่ายแล้ว
เข้าก่อน
โอเค กดแล้วไม่งง แม่
แม่หญิงแม่หญิง
แม่หญิงแม่หญิงจะเข้าไปอีกลูกรอบนะ
เมื่อกี้หนูยังไม่ได้กดของผอ
เอออ่ะอัน
แหมไม่ได้เลย
เอ้ยยังไม่ได้กดจริงๆ จ่ายด้วย
เข้าทางเลยเข้าทาง
สองด้วย
เข้าทางเลยแล้ว
รอบสอง
อวีต้องได้ติ๊บแล้ว
Five five two International Airport. Thank you.
เอาเอากระเป๋าสีน้ำเงินเอากระเป๋าสีน้ำเงินออกอะไร ไม่รู้ก็รอนี้ใส่ก่อนรอนี้ใส่ก่อน อุ้ยผอยังแข็งแรง
โอ้แข็งแรง
เราอะโลกอะไรเยอะแยะ ไม่รู้ทำหน้า